ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้าน MekkArah Shop ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไม่เติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผมซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับฝากอีกฝากอีกตอนนี้เรามีสปอนเซอร์เพิ่มอีกหนึ่งเจ้าเรามีขนมกินระหว่าง stream แล้วซึ่งก็คือ HANAMIX ครับกระป๋องละยี่สิบบาทแต่คุณซื้อหลายกระป๋องก็จะราคาถูกลงตามที่คุณเห็นในรูปภาพเลยนะครับลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ description ครับผมยังไงอย่าลืมแวะไปสั่งกันนะถ้าคุณสั่งกันแล้วอย่าลืมแวะไปรีวิวร้านไม่ว่าจะทาง Shopee หรือ Lazada ด้วยนะครับเขาจะได้จ้างต่อถ้าเขาไม่จ้างต่อผมก็ไม่มีค่านมลูกอีกแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะคุยกันว่าอาวุธเราจะอัพชิ้นไหนดีเราควรจะขัดอะไรบ้างแล้วเราจะได้อาวุธพวกนี้จากไหนยังไงได้บ้างแล้วคุณควรจะอัพอาวุธอันไหนไว้ทำยังไงบ้างครับแล้วเวลาคุณได้ทรงได้ซ้ำเนี่ยเราจะเอายังไงกับมันดีนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็จะมีอาวุธให้คุณทำความเข้าใจอยู่หลากหลายมากมายนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่หน้าอาวุธกันก่อนฮะ โอเคอย่างแรกที่คุณต้องรู้ก็คืออาวุธเนี่ยมันจะมีธาตุทั้งหมดนะครับจะเป็นธาตุมืดนะครับธาตุแสง ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุพืช สรุปคือมีห้าธาตุนั่นเองนะครับโดยการทำงานของธาตุเนี่ยคือน้ำชนะไฟไฟชนะพืชพืชชนะน้ำครับส่วนแสงกับมืดก็ตีกันไปเองตามปกติของเกมค่าย Netmarble เลยนะครับทีนี้เรื่องของอาวุธเราจะอัพอะไรดีเราจะได้มันมาจากไหนครับในส่วนของอาวุธเนี่ยอยากให้คุณเข้าใจไว้หนึ่งอย่างนะครับมันจะมี stat อยู่ทั้งหมดสามประเภทแล้วกันนะครับเอาแบบนี้จะได้เข้าใจกันง่ายๆครับ stat ประเภทที่หนึ่งคือพลังโจมตีครับ stat ประเภทที่สองคือพลังโจมตีธาตุครับและ stat ประเภทที่สามคือผลของการเพิ่มการปลุกพลังซึ่งตรงนี้คุณสามารถดูได้นะครับว่าคุณปลุกไปถึงเท่าไหร่แล้วคุณจะได้ stat อะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษบ้างนั่นเองนะครับในส่วนของผลเพิ่มปลุกพลังนะฮะ ฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อคุณมีที่ฟาร์มแบบเฉพาะเจาะจงนะครับคุณสามารถใส่อาวุธธาตุเดียวกันได้หลายชิ้นครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเฮ้ยวันเนี้ยผม plan ไว้แล้วผมจะฟาร์ม monster ธาตุมืดนะครับผมก็จะใส่อาวุธธาตุแสงได้สองชิ้นสมมติว่าผมไปฟาร์ม monster ที่เป็นธาตุดินน่ะกรณีผมจะเป็นธาตุที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วกันนะครับเพราะผมจะมีสี่ดาวแท้ที่เป็นธาตุไฟถึงสองชิ้นทั้งชิ้นที่เป็นชิ้นมีพื้นหลังและชิ้นที่เป็นชิ้นที่ไม่มีพื้นหลังนั่นเองนะครับฉะนั้นนั่นหมายความว่าสุดท้ายเวลาคุณได้อาวุธทั้งอาวุธที่เป็นอาวุธที่มีพื้นหลังและไม่มีพื้นหลังเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปครับเวลาคุณไปฟาร์มเฉพาะเจาะจงเนี่ยคุณได้ใช้แน่นอนนะครับ เนาะทีนี้แล้วถ้าถามว่าเราจะลงทุนกับอาวุธประเภทไหนดีมันถึงจะคุ้มค่าล่ะคำตอบคือคุณควรมีอาวุธทุกธาตุครับและคุณควรมีธาตุสำรองไว้สำหรับใช้เพื่อตี monster ธาตุนั้นๆครับโอเคอาวุธหลักเรามักจะเลือกเป็นแสงหรือมืดถ้าเราเลือกได้นะครับเพราะว่าเราต้องการแค่ตัวของพลังโจมตีตรงนี้ครับและอย่างมืดเนี่ยมันจะมีการเพิ่มอัตราการ critical ให้เราเนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะเลือกตามที่เรามีและสถานการณ์ครับเช่นอย่างผมมีไฟสองอัน ที่มีพื้นหลังกับไม่มีพื้นหลังผมก็จะใช้ไฟสองอันในกรณีที่ผมไปตี monster ที่เป็นธาตุดินครับบางคนถ้ามีน้ำสองคุณก็จะเก่งกับ monster ไฟเป็นพิเศษอะไรแบบนี้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่อัพแสงคุณจะไม่อัพพืชเลยอัพได้ครับโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอามันขึ้นสี่ครับ ถึงแม้ว่าคุณใส่แล้วพลังมันจะลดลงอ่ะจริงๆถ้าเกิดว่าผมใส่เป็นน้ำนะพลังโจมตีผมจะมากกว่านะครับเห็นไหมพลังผมบวกมาตั้งเยอะนะแต่ในความเป็นจริงคือด้วยความที่ธาตุมันแพ้ทางมันไม่ได้ชนะทางพอเวลาไปตีเนี่ย damage ที่ออกมามันจะน้อยครับเราเลยจะตีอาวุธชิ้นอื่นไว้ใช้เฉพาะทางเช่นอ่ะผมเนี่ยไม่เก่งกับธาตุมืดมากๆเลยนะเห็นนะครับและผมก็กำลังตีกับ monster ธาตุมืดอยู่แต่ผมใช้เป็นอาวุธประเภทที่สามารถตีธาตุมืดได้แรงก็คืออาวุธแสงโดยที่ผมไม่ปลดขั้นด้วยนะครับฉะนั้นคุณไม่ควรปลดขั้นถ้าเลือกได้แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ปลดไปเถอะครับคือมันอยู่ที่พลังคุณพอหรือยังให้โฟกัสที่อาวุธที่เป็นสี่ดาวแท้ก่อนไม่ว่าจะเป็นสี่ดาวที่มีพื้นหลังหรือไม่มีพื้นหลังก็ตามนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยคุณค่อยไปอัพอาวุธชิ้นอื่นที่เป็นอาวุธเฉพาะทางมาเพื่อทำการใช้งานครับเหตุผลที่เราทำแบบนี้เพราะเราต้องการประหยัดสิ่งที่เราเรียกว่า Territe นั่นเองครับถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมเงินคุณแลกเหรียญมาแลก coin มาแล้วก็ซื้อ Territe มาเนี่ยมันโอเคมากๆครับคุณอัพอัพแม่งไปเถอะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่คนแบบนั้นเนี่ย Territe เป็นทรัพยากรที่หาได้ยากมากต่อวันนะครับฉะนั้นไม่แนะนำให้อัพนะเพราะอัพมามันบวก attack ให้คุณแค่นิดเดียวเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับแต่ผมไม่อัพนะ คุณเห็นว่าเมื่อผลทำการเลื่อนขั้นมันนะครับผมไม่ได้พลังเพิ่มขึ้นมาแค่สามร้อยครับโดยผมไม่ได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นมาแค่ยี่สิบห้ากับอีกเจ็ดเป็นสามสิบสองและได้พลังโจมตีธาตุแสงใหม่แค่สิบห้าซึ่งแม่งน้อยมากครับน้อยแบบน้อยมากครับฉะนั้นเราจะไม่อัพเราจะอัพแค่ที่มันเป็นสี่ดาวแท้เท่านั้นพวกที่มันไม่ใช่สี่ดาวเราจะไม่เอาขึ้นถ้าเลือกได้นะครับถ้าเลือกได้นะอันนี้เนี่ยผมทำเพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันคุ้มค่าไหมใช้แล้วมันเป็นยังไงไปอยู่ในช่วงการศึกษานะครับไม่ต้องตกใจจะเป็นคนเช็คเนี่ยมันก็ต้องเช็คแบบนี้แหละครับต้องมีการเจ็บฉะนั้นเวลาคุณไปทำการ craft ของก็ได้พวกอาวุธสามดาวโดยเฉพาะแสงกับมืดนะเก็บไว้ก่อนนะครับถ้าไม่แสงกับมืดเนี่ยจะย่อยทิ้งไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวระหว่าง craft มันออกอีกครับทีนี้ เราจะได้อาวุธยังไงบ้าง การที่เราจะได้อาวุธแต่ละชิ้นมาเนี่ยหลักๆคือมาจากการที่คุณจะไป craft ครับโดยการ craft นะฮะเขาจะใช้ material ที่อยู่ตรงนี้ขอกลิ้งหาแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับคือบล็อก ใช้คู่กันกับตัวคัมภีร์ครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวคุณไปกดดูเอาก็ได้ครับวิธีการไปง่ายๆเดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่าไปยังไงเนาะก็ไปลองกดดูเอาซึ่งมันจะมีการการันตีอยู่ก็ไปดูที่ตรงนั้นละกันครับแต่ผมไม่แนะนำว่าให้ทำเยอะมากนะเพราะว่าการทำแต่ละครั้งคุณจะต้องใช้เทอร์ไรเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นวิธีการได้อาวุธที่ดีที่สุดสำหรับผมนะแนะนำสำหรับผู้เล่นที่มีทรัพยากรในการเติมเงินในเกมระดับหนึ่งแล้วกันเนาะเราจะเติมพวกแพ็คเพื่อเอาตั๋วครับมันคือตั๋วสำหรับการกาชาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเรื่องตั๋วกาชานะครับ แนะนำให้สุ่มทีละสิบนะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อคนนะครับผมสุ่มทีละสิบแล้วทรงค่อนข้างดีมันคือตั๋วใบนี้ครับสีแดงๆนี่ ไอ้ตั๋วใบเนี้ย มันทำให้คุณได้เหมือนกับคุณกดใช้เพชรเลยครับแต่เพชรมันครั้งละร้อยครับแต่เวลาคุณซื้อพวกแพ็คอะครับมันจะให้ตั๋วคุณมาจะมีตั้งแต่เฉลี่ยใบละยี่สิบบาทจนถึงใบละห้าสิบบาทใบละหนึ่งร้อยบาทโดยที่คุณได้เพชรมาด้วยนะฮะพวกนั้นเนี่ยจะคุ้มค่ามากในการนำมาเปิดพวกอาวุธและอุปกรณ์สวมใส่นะครับผมอ่ะมันคิดรวมกันเนาะฉะนั้นเปิดได้เลยครับมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้สี่ดาวหายากคุณต้องมีสองร้อยคะแนนนะไม่ซีเรียสนะครับข้อเสียของไอ้ใบนี้มันมีแค่อย่างเดียวคือมันได้ point หรือคะแนนสะสมสำหรับการการันตีเนี่ยได้เพียงแค่ ศูนย์จุดห้า point เท่านั้นครับสรุปง่ายๆอาวุธรอมีสี่ดาวก่อนแล้วค่อยปลดที่จะเป็นการอัพดาวนะครับก็คือในส่วนของการปลุกพลังเนี่ยเราสามารถปลุกไปได้เลยนะครับพวกอาวุธสามดาวปลุกเพื่อนำไปใช้ได้เลยสิ่งเดียวที่เราจะต้องจ่ายคือจ่ายเงินครับก็คือจ่ายเป็นโกนั่นเองครับส่วนในเรื่องของการถ่ายโอนเนี่ยอันนี้ยังไม่ต้องยุ่งกับมันยังอีกไกลเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปแยกทีหลังมันจะได้ไม่ยาวนะครับการเสริมพลังเนี่ยผมไม่แนะนำให้เสริมถ้ายังไม่ใช่อาวุธสี่ดาวนะครับถึงแม้มันจะถ่ายโอนได้ก็ตามยังไม่แนะนำนะครับยังไม่แนะนำแล้วก็ต่อไปคือการเลื่อนขั้นเราจะเลื่อนขั้นแค่เฉพาะอาวุธที่เป็นสี่ดาวเท่านั้นเพราะว่าเราเสีย Territe และ Territe มันหายากนั่นเองนะครับส่วนการอัพเลเวลก็อัพไปเลยครับมีเท่าไหร่อัพเท่านั้นอ่ะอันนี้ผมแถมให้อีกนิดนึงละกันเวลาคุณจะอัพพยายามเลือกได้นะครับควรจะเลือกแค่ที่เป็นธาตุเดียวกันกับที่คุณมีเท่านั้นนะครับแล้วก็พยายามใช้แค่ยาขัดเงาถ้าเลือกได้เนาะที่เหลือคุณก็ย่อยไปเพื่อเอาทรัพยากรครับแต่อย่างผมเนี่ยผมยังไม่ใช้อาวุธมืดและผมยังไม่ได้มี plan จะไปฟาร์มตัวแสงแบบเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่ผมยังใจเย็นเพื่อรออาวุธสี่ดาวได้อยู่นะครับเพราะว่าผมยังมีอาวุธมืดไว้ตีอยู่แล้วไงผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่จำไว้อาวุธซ้ำเกมนี้ไม่แย่ครับไม่แย่ไม่แย่เลยจริงๆและเดี๋ยวคุณค่อยไปทำเฉพาะทางเอาก็ได้แต่ถ้าเลือกได้อยากให้คุณทำการเลื่อนขั้นเพียงแค่อาวุธที่เป็นสี่ดาวขึ้นไปไม่จำเป็นต้องมีพื้นหลังเลื่อนได้เลยสุดท้ายคุณสามารถใช้ที่มีพื้นหลังและไม่มีพื้นหลังทั้งสองชิ้นได้เพราะสุดท้ายแล้วคุณสามารถทำเป็นเด็กธาตุนั้นๆเฉพาะเจาะจงได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยถ้าอยากได้เรื่องอะไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมมาทำเจาะแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าคุณอยากได้เรื่องอะไรแล้วผมพอจะมีความรู้พอที่จะทำให้ได้แล้วหรือยังนะคลิปเกมนี้จะออกช้าหน่อยนะครับเพราะว่ารายละเอียดเรื่องการบริหารทรัพยากรมันค่อนข้างเยอะเนาะเพราะเกมนี้มันมันเติมหนักนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงส่วนผมเป็นผู้เล่นที่เติมแค่เฉพาะแพ็คที่เป็นแพ็คคุ้มๆเท่านั้นผมไม่เคยเติมแพ็คเพชรเลยนะครับผมเติมแค่พวกที่มันเป็นแพ็คแบบ แพ็คแถมนู่นแถมนั่นแถมนี่อย่างเดียวเท่านั้นแต่แค่นั้นก็เป็นพันเป็นหมื่นแล้วเหมือนกันครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย